ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กนะคะ กิ๊กนิชการค่ะนะคะ เป็น CEO แบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ แม่กิ๊ก CEO นพเก้าไทยแลนด์สุพรรณบุรีนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะก็อยู่นพเก้าเนาะเข้ามาปีที่ 3 แล้วนะคะ ตุลานี้จะครบปีที่ 3 แล้วนะคะ จะเล่าว่านะคะกิ๊กเข้ามาในแบรนด์นพเก้าได้อย่างไรนะคะ ก็คือว่าเข้ามาตอนแรกเลยเนี่ยต้องการดูแลสุขภาพนะคะ คือเป็นคนที่ทานยาลดน้ำหนักมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทานยาลดน้ำหนักมา 20 30 กว่าชนิดเลยนะคะ ตั้งแต่ เป็นเรียนมหาลัย 20 กว่าๆเลยนะคะด้วยความว่าอยากสวยเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มีการแบบว่าทานยาลดน้ำหนักจนแบบว่าร่างกายโยโย่นะคะโยโย่แล้วก็แพ้ค่ะ คือพอเราซื้อไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์ใดๆอะค่ะทานนะคะ เราจะเกิดอาการแพ้คือแพ้ยังไงบ้างคะ คือมันจะหายใจเหนื่อยหอบเหนื่อยง่ายนะคะ แล้วก็ตอนนอนนะคะจะตึงตึงศีรษะมากๆนะคะจนกระทั่งบางวันนะคะ ต้องดึงผมตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ คราวนี้ก็เลยไม่คิดละไม่ต้องการทานยาลดน้ำหนักแล้วณตอนนั้นนะคะ น้ำหนักนะคะจากประมาณ 48 50อะไรเงี้ยค่ะ ทานทานหยุดหยุดทานทานหยุดหยุดนะคะ จนกระทั่งน้ำหนักดีดไปถึง 78 กิโลค่ะนะคะพอน้ำหนัก 78 แล้วตอนนั้นสุขภาพย่ำแย่มากๆเลยนะคะ ก็เลยมองหา ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะมาดูแล ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ก็เลยไปเจอชาสมุนไพรนะคะ ไปเจอชาสมุนไพรนะคะ ก็สั่งมาเพื่อดูแลตัวเองนะคะพอตอนทานไปนะคะ กลายเป็นว่านอกจากนะคะน้ำหนักลงนะคะ คือกิ๊กเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะ คือทานช่วงแรก ประมาณ 2 เดือนนะคะ น้ำหนักลงไป 7 โลค่ะ
ว้าวกรี๊ด
ไม่แค่ 7 โลนะคะ คือกลายเป็นว่าสุขภาพนะคะ แข็งแรงนะคะ สุขภาพดีขึ้นมากๆ มีแรงนะคะ มีแรงไม่เหนื่อยง่าย แล้วก็กระดูกทับเส้นที่กิ๊กเป็นมานะคะ ตั้งแต่มีลูกเนาะประมาณ 10 กว่าปีอะค่ะ กลายเป็นว่าที่ต้องปวดแบบถึงขั้นที่นะคะ ถึงขั้นที่หมอนะคะ บอกว่าให้ไปกายภาพเนาะแล้วก็จะนัดอีกทีนึง แล้วก็มีการนวดทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนั้นแล้วก็มีการฝังเข็มเหมือนแผนจีนอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราก็เป็นในหายเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้ในตอนแรกนะคะกลายเป็นว่า คือลืมไปเลยค่ะ คือแบบมันดีขึ้นน่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆในเรื่องของการปวดก็คือไม่มีการปวดกระดูกทับเส้นอีกเลยนะคะจากวันนั้นจนวันนี้นะคะ สุขภาพกิ๊กก็ดีขึ้นดีขึ้นสดใสขึ้นสดใสขึ้นนะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ
ว้าวสุดยอดมากค่ะยินดีด้วยนะคะ CEO กิ๊กค่ะสุพรรณบุรี
ค่ะค่ะ